สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแอปที่เอาไว้ใช้บันทึกรายรับรายจ่ายของเราครับ ก็ตัวนี้ครับ เราเข้าไปใน Play Store แล้วก็พิมพ์ว่าบัญชีรายรับรายจ่ายตัวนี้เลย ก็คือเราเข้ามาที่ Play Store ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่เดี๋ยวผมปิดให้หมดก่อน นี่ครับ แล้วก็พิมพ์เขาว่าบัญชีรายรับรายจ่าย มันก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลย แต่ที่ผมแนะนำผมจะแนะนำตัวนี้ครับ ตัวที่มันเป็นเนี่ยสีเนี้ยเห็นไหม บัญชีรายรับรายจ่ายที่ข้างบนมันเป็นสีแดงหรือมีเครื่องหมายบวกลบตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ผมดูแล้วมันก็มีคนโหลดกันเยอะครับเนี่ยตรงนี้ถ้าดูตรงนี้มีคน Download ถึงล้านคนเลย1 ล้าน Download แล้วผมก็มองว่ามันดีครับ เพราะว่ามันรีวิวแล้วมันก็จะมีการสรุปอะไรของมันได้เนี่ย มีค่าเครื่องดื่มค่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เราสามารถใช้งานกับมันได้เลย แล้วผมก็ใช้ของมันอยู่ ตัวเนี้ยผมก็ว่าโอเคเลยดีเลย ก็ไปโหลดกันมา เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาโปรแกรมนี่ครับ โหลดมาแล้วก็เปิดมาครับ ตัวนี้มันจะสามารถตั้งค่าได้ด้วย ตอนนี้มันพอดีวันนี้มันเป็นวันที่1มันเริ่มเดือนใหม่แล้ว มันก็เลยยอดผมยังไม่ได้บันทึกครับ สมมุติว่าวันนี้ผมจะบันทึกรายรับรายจ่ายนะ บันทึกสมมุติว่ารายรับตอนเช้าผมจะบันทึกตรงรายจ่ายก่อนนี่รายจ่ายวันนี้ผมกินข้าวตอนเช้าก็10 บาท เอาไม่ใช่10 บาทเลย เอาเป็นกาแฟ25 บาทกับขนมด้วยเป็น35 บาท ผมก็บันทึกไว้35 บาท แล้วเราก็เลือกประเภทได้ครับ ประเภทจะมีค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย ตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ อันนี้เป็นค่าอาหารกัน ผมใส่เป็นค่าเครื่องดื่มแล้วกัน ใส่เป็นค่ากาแฟ ผมก็บันทึกกาแฟ นี่อันนี้ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ ผมก็กดบันทึกไปแล้ว มันก็จะมาขึ้นบอกนะพอผมกลับมา ก็คือ ของอันนี้คือยอดเดือนนี้นะครับ ก็คือวันนี้นั่นแหละ ตรงที่มันเขียนว่าเดือนคือมันจะสรุปทั้งเดือน ก็คือวันนี้ผมใช้จ่ายไปละ35 บาท สมมติว่าผมมีรายรับ ผมก็ไปกดที่รายรับ รายรับสมมติว่าวันนี้มีเพื่อนใช้หนี้มา100โอเค เราก็ใส่ไป ประเภทเพื่อนใช้หนี้ เพื่อนใช้หนี้อย่างเงี้ย เราก็กด มันสามารถเลือกเวลาได้นะครับ สมมติว่าเพื่อนมาใช้หนี้ผมตอน เที่ยงครึ่งอย่างนี้ เราก็สามารถได้ วันที่เราก็สามารถเลือกได้ครับ สมมติเพื่อนใช้หนี้เวลาเที่ยงครึ่งวันที่1ผมก็บันทึกไปนี่เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะบอกว่าถ้าเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่าเรามีรายรับ วันนี้ผมมีรายรับ65 บาท สมมติว่าผมมีใช้จ่ายอีกผมก็บันทึกไป บันทึกรายจ่ายอีกส่วนตอนเย็นผมไป กินเบียร์สมมติว่าอย่างเงี้ย กินเครื่องดื่ม เบียร์ช้างอย่างนี้ ช้างแล้วเราบันทึกโอเคแล้วกลับมาดูเห็นไหม แสดงว่าวันนี้เราก็สรุปรายการวันนี้เราติดลบ35 บาท ที่จริงเราสามารถ ดูได้ทั้งหมดเลยอันนี้คือมันยอดเดือนนะครับผมทำเป็นยอดวันนี้ก็35แต่ถ้าเป็นสัปดาห์ นี่สัปดาห์นี้ 10,000 อย่างเงี้ยเราไปสรุปดูรายการก็ได้สรุปเราก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนี่ค่านู่นค่านี่ เยอะแยะมากมายเลยครับ เนี่ยผมก็ทำสรุปไว้มันก็จะเยอะแยะมากมายเลย ค่านู่นค่านี่อะไรของผมเนี่ย พอเป็นยอดสัปดาห์ก็ตัวแดงอย่างนี้แสดงว่าผมติดลบเป็น 10,000 โอเคสัปดาห์นี้แต่ถ้าผมเอาทั้งหมดนี่ทั้งหมดก็จะมี สีเขียวแสดงว่ายัง มีบวกอยู่ ก็เราไปดูสรุปก็ได้มันก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ ตัวนี้เราสามารถส่งออก หรือเหมือนว่า ถ้าเราย้ายเครื่องหรือเราลงใหม่เราสามารถ ดึงข้อมูลออกมาได้ครับก็เข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้ แล้วเราก็บันทึกตรงนี้ฐานข้อมูล แล้วเราก็ส่งออกฐานข้อมูล ตัวนี้เราก็จะส่งออก ข้อมูลที่เราบันทึกไว้มันก็จะถูกส่งออกไปแล้วแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไฟล์อะไรเพราะว่ายังไม่ได้ ทดลองนี่ครับมันบอกว่านำเข้า ข้อมูลเป็นไฟล์ .db ก็คือมันน่าจะเป็นไฟล์ที่ใช้กับแอปตัวนี้ได้เท่านั้นครับ ส่วนมันก็สามารถ sync ข้อมูลได้นะครับ sync ข้อมูลมันจะ sync ไปในพวก Google พวกอะไรของเราได้ อะไรได้ครับ ตอนนี้มันบอกว่าข้อมูล การลบข้อมูล ถ้าเรามีการแก้ไขอะไรข้อมูลมันก็จะถูกแก้ไขตามไปด้วยครับ ก็ไปลองใช้ดูแล้วกันผมว่ามันก็โอเคเลยกับแอปตัวนี้มันฟรีเราไม่ต้องเสียเงินในการ ที่จะ Download ด้วยเพียงแต่มันจะขึ้นโฆษณาด้านล่างนี้มากวนใจเล็กน้อย แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ไปลองไปโหลดดูโหลดมาใช้แล้วกัน ผมก็เอาไว้บันทึกรายรับรายจ่ายของผมอะไรจะได้พอจะได้รู้บ้างว่า แต่ละวันเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างจะได้ไม่งงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ